Welcome back Car Auto Center วันนี้เราจะพามาพูดถึงเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดของโลก USS Enterprise ซี วี เอ็น แปดสิบ ที่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กำลังถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งท้องทะเลและเป็นพลังหลักของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ถือเป็นเรือในตระกูลฟอร์ดคลาสลำที่ สาม แต่ด้วยเทคโนโลยีการออกแบบและแผนการในอนาคตทำให้มันแตกต่างและโดดเด่นกว่าเรือลำอื่นๆ USS Enterprise ซี วี เอ็น แปดสิบ เริ่มการก่อสร้างมาหลายปีก่อน และในที่สุดปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปมันก็พร้อมที่จะออกสู่ทะเลด้วยความยิ่งใหญ่สหรัฐอเมริกาใช้งบประมาณหลายหมื่นล้านดอลลาร์ไปกับโครงการนี้เพราะนี่คือเครื่องจักรสงครามแห่งอนาคตที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับข้าศึกธรรมดา แต่เพื่อรับมือขีปนาวุธโดรนและอาวุธไฮเปอร์โซนิกในอนาคต ซี วี เอ็น แปดสิบ ถูกออกแบบบนพื้นฐานเทคโนโลยีของ Ford Class แต่มีการอัปเกรดที่ทำให้มันทรงพลังและอันตรายยิ่งขึ้นระบบ Electromagnetic Aircraft Launch System หรือ EMALS ใหม่แทนที่กาตาเพาแบบไอน้ำแบบเก่ามีประสิทธิภาพมากกว่าลื่นไหลกว่าและมีความน่าเชื่อถือสูงกว่าระบบนี้ไม่เพียงแต่สามารถปล่อยเครื่องบินรบหนักๆอย่าง F เอ สิบแปด Super Hornet หรือ เอฟ สามสิบห้า ซี ได้แต่ยังสามารถปล่อยโดรนและ ยู เอ วี รุ่นอนาคตได้อย่างง่ายดายด้วยนี่คือความสามารถที่สำคัญเพราะโดรนกำลังกลายเป็นอาวุธหลักของสงครามยุคใหม่ ซี วี เอ็น แปดสิบ ยังมีระบบ Advanced Arresting Gear ใหม่ที่ทำให้การลงจอดของเครื่องบินปลอดภัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีเรดาร์รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายร้อยเป้าหมาย รวมถึงเครื่องบินล่องหนและขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง อาวุธป้องกันที่ติดตั้งบนเรือเช่น อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบหก Rolling Airframe Missiles Phalanx ไอ ดับเบิลยู เอส และระบบเลเซอร์รุ่นใหม่ทำให้มันกลายเป็นป้อมปราการที่ยากจะถูกทำลาย USS Enterprise ซี วี เอ็น แปดสิบ มีความยาวกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ฟุตเรียกได้ว่าเป็นเหมือนเมืองลอยน้ำที่มีลูกเรือกว่า สี่พัน นาย และสามารถบรรทุกอากาศยานได้มากกว่า หนึ่งร้อย ลำไม่ว่าจะเป็น เอฟ สามสิบห้า ซี Lightning ไอ ไอ F เอ สิบแปด Super Hornet อี สอง ดี Hawkeye และโดรนหลากหลายประเภทพลังงานนิวเคลียร์ทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจในทะเลได้นานถึง ยี่สิบ ปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงนี่คือคุณสมบัติที่ทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถแสดงพลังได้ทุกที่ทั่วโลกชื่อ Enterprise ถูกเลือกเพราะนี่คือการสืบทอดตำนานของเรือ Enterprise ลำก่อนๆ โดยเฉพาะ USS Enterprise ซี วี เอ็น หกสิบห้า ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ลำแรกของโลก และมีบทบาทสำคัญในสงครามเย็นและสงครามต่างๆ ซี วี เอ็น แปดสิบ จึงถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการสืบต่อความยิ่งใหญ่และจะกลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาในศตวรรษนี้ในปี สอง พันยี่สิบหก เมื่อมันพร้อมปฏิบัติการเต็มที่ การปรากฏตัวของมันในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะทำให้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกา แข็งแกร่งยิ่งขึ้นท่ามกลางการขยายอำนาจของจีนกองทัพเรือของจีนและความตึงเครียดรอบๆไต้หวัน USS Enterprise ซี วี เอ็น แปดสิบ จะเป็นการ์ดเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา และเป็นสัญญาณเตือนไปยังจีนว่าอเมริกายังคงมีอำนาจเหนือกว่า เช่นเดียวกับต่อรัสเซียและอิหร่าน ที่เรือลำนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวป้องปราม ซี วี เอ็น แปดสิบ ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีเพื่อสงครามอนาคต ระบบที่ทำงานด้วย เอ ไอ เซ็นเซอร์อัตโนมัติ อุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบป้องกันทางไซเบอร์ถูกติดตั้งครบถ้วน ปัจจุบันสงครามไม่ได้ต่อสู้กันเพียงด้วยกระสุนและระเบิด แต่ในโลกไซเบอร์และสนามอิเล็กทรอนิกส์ด้วย และ ซี วี เอ็น แปดสิบ พร้อมในทุกมิติโดรนและระบบไร้คนขับบนเรือสามารถก่อกวนเรดาร์ของศัตรู เปิดการโจมตีไซเบอร์และเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กองทัพสหรัฐอเมริกาตอนนี้เรามาพูดถึงโครงการขีปนาวุธของประเทศไทยที่ในปี สองพันยี่สิบหก ก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาไทยได้ร่วมมือกับจีน อิสราเอลและยุโรปเพื่อพัฒนาขีปนาวุธของตนเองจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ไทยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ราคาถูกกว่า เช่น Sky Dragon และ Spider ที่อัปเกรดแล้วราคาต่อแบตเตอรี่ราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ไทยยังลงทุนในขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่มีระยะยิง สามร้อย กิโลเมตร ราคาต่อหน่วยประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์ เป้าหมายของไทยคือเสริมสร้างการป้องกันทางอากาศของตนเองเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากภายนอกงบประมาณกลาโหมปี สองพันยี่สิบหก ของไทยให้ความสำคัญอย่างมากกับขีปนาวุธ รวมถึงขีปนาวุธร่อนพิสัยไกลที่มีราคาต่อลูกประมาณ สอง ล้านดอลลาร์ และสามารถโจมตีฐานทัพของศัตรูได้ นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ เช่น อาร์ บี เอส สิบห้า เอ็ม เค สาม ที่ราคาลูกละราว หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ สามารถคุกคามเรือรบข้าศึกได้หากนำไปใช้กับเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Enterprise ก็สร้างภัยได้แต่ระบบป้องกันของสหรัฐอเมริกาล้ำสมัยพอที่จะสกัดมันได้ในสถานการณ์ปี สองพันยี่สิบหก หากเกิดความขัดแย้ง USS Enterprise ซี วี เอ็น แปดสิบ และเรือบรรทุกเครื่องบินอื่นๆของสหรัฐอเมริกาจะเปลี่ยนดุลอำนาจในทันทีฝ่ายหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาที่มีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดขณะที่อีกฝ่ายอย่างไทยจะมีขีปนาวุธที่ทันสมัยแต่จำนวนจำกัด การแข่งขันด้านอาวุธทั่วโลกกำลังทวีความรุนแรง USS Enterprise ซี วี เอ็น แปดสิบ จึงเป็นไพ่เหนือสุดของสหรัฐอเมริกาสำหรับผู้ชม Car Auto Centre สิ่งสำคัญที่ควรรู้คือโครงการทางทหารขนาดใหญ่ของโลกส่งผลโดยตรงต่อการเมืองระหว่างประเทศ ซี วี เอ็น แปดสิบ ไม่ใช่เพียงเครื่องจักรสงครามแต่เป็นข้อความทางการเมืองว่าสหรัฐอเมริกา ยังคงเป็นมหาอำนาจทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และสำหรับประเทศอย่างไทยนี่คือความจริงที่ว่า แม้จะลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ในโครงการขีปนาวุธ แต่ก็ยังไม่อาจเทียบได้กับอภิมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา สงครามในอนาคตจะถูกตัดสินด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม และ USS Enterprise ซี วี เอ็น แปดสิบ คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดนี่คือการเจาะลึกเรือบรรทุกเครื่องบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก และการอัปเดตสถานการณ์ขีปนาวุธของไทย หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เชิงลึกแบบนี้จากเรา